สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ไม่ได้อัปเดตมานาน มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อันนี้เดี๋ยวสวนหน้าบ้านค่อยเรามาอัปเดตทีหลังเนาะ เราทำรั้วหน้าบ้านใหม่นะคะ แล้วก็จัดสวนใหม่ ที่จะให้ดูคือตรงนี้ค่ะ ในสวนองุ่นเนี่ย สวนองุ่นแปลงแรกของเรา คือเราจะรื้อแล้วนะ เราจะรื้อออกนะคะ จะเหลือแค่เสา จะเหลือแค่เสาจริง จะรื้อมุ้งรื้อเหล็กรื้อไอ้โครงออกเนี่ย อ่ะ อันนี้หญ้าตรงนี้ยังไม่ได้ตัดนะ เพราะว่าจะตัดวันนี้จะฝนมันตกก่อน นี่นะคะ โอ้ <laughs> มันมันช่างรกเหลือเกินรกไปด้วยของกินนะคะ อันนี้พวกเป็นกระเพราเออน้อยหน่าคลั่งนี่ก็ปลูกมาน่าจะสามปีแล้วค่ะ สามปี เนี่ยน้อยหน่าคลั่งสีม่วงอะ โดนต้นกล้วย อันนี้ต้นกล้วยตานีบังอยู่ อันนี้พริกขี้หนูนะ สูงสูงท่วมหัวเราอะอะพริกขี้หนู คือเขา เป็นเม็ดใช่ไหมแดงๆเนี่ยแก่แล้วก็ร่วง แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่อย่างเงี้ย คือไม่ได้ปลูกเลยค่ะ เขาขึ้นเองเขา แล้วก็งามมาก เพราะว่าดินตรงนี้ใช่ไหม ตอนนั้นที่ว่าเรามาผสมอะคือจะเป็น เอ่อฟาง แล้วก็เศษหญ้าพวกเนี้ย เศษฟางเศษหญ้า แล้วก็เป็นขี้ไก่แกลบ แล้วก็ขี้วัวนะ แล้วก็ราดน้ำหมัก แล้วก็เอาพลาสติกคลุมไว้เลยนะคะ คลุมไว้ประมาณสิบกว่าวันน่ะ แล้วถึงแบบแล้วก็ให้มันคลายความร้อน แล้วก็เอา เอ่ออะไรมาปลูกเงี้ย ผักเผือกอะไร งามตลอดเลย นี่นี่ทำมาสองปี ปีสองปีสองปีแล้วนะตรงเนี้ย เออ มันก็ยังอยู่ ก็คือไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มอีกเลย เออ นี่ไง สวนองุ่นองุ่นนี่คือ แบบว่า เอ่อเครือพวกอะไรนะมะระขี้นก ตำลึงอะไรเงี้ย มันคุมอ่ะ แล้วทีนี้ ปลวกมันกินต้นนะคะ มันจะตายหมดแล้วเนี่ยองุ่นมาจากสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ย เออ ใครได้ไปก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะทางนี้จะสูญพันธุ์หมดละ เรากะว่าเราจะถอนรื้อถอนพวกนี้ออกใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ จะตัดต้นองุ่นให้มันสั้นลง ก็คือจะให้ทำคล้ายๆแบบว่าเป็นพุ่ม เราจะไม่ให้แบบเลื้อยออกละ อันนี้ คือเอาออกหมดเลยนะ เหลือแต่เสาโดโดเลยนะ อันนี้เราเอาต้นส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้ง ต้นส้มสายน้ำผึ้งมาปลูกแทน แล้วก็ตอนแรกอะปลูกฝรั่งหงเป่าสือไปก่อน ทีเนี้ย เอ่อ รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมแถวนี้ใครๆก็ปลูก ใครๆก็ปลูก เราก็กลัวสักวันหนึ่งอะมันจะล้นตลาดใช่ไหม เราก็เลย เฮ้ย แถวเนี้ยเขาไม่ค่อยปลูกส้ม ไม่ค่อย ไม่มีใครปลูกอะ เราก็เลยสั่งส้มมาจากเชียงใหม่เนี่ยมาปลูกนะคะ ส้ม อ่า สายน้ำผึ้ง ก็ปลูกมาได้ครบปีพอดี ลงดินครบปีพอดี เดี๋ยวเราจะต้องตัดแต่งกิ่ง อ่า ฝรั่งของปอสือเนี่ยให้สั้นๆออก เพราะว่าตอนนี้มันคุม คุมต้นส้มอยู่ ต้นส้มเนี่ยต้องการโตละ เนี่ยเห็นไหมคะ เราเพิ่งตัดหญ้าไปได้วันสองวันนี้เอง เนี่ย มันโตเร็วมากนะ เอาจริง ถือว่าโตโอเคอยู่ เพราะว่าก็ไม่ได้ดูอะไรอะไรมาก ก็ให้เทวดาเลี้ยง คือตรงเนี้ยจะเป็นสวนส้มแล้วนะ แต่องุ่นก็ยังอยู่ ก็คือจะตัด ตัดแค่แบบว่าให้ต้นเล็กๆ ให้เป็นแบบคล้ายๆ tree rose อะไรอย่างนี้ อ่า เนี่ย ปลูกทั้งสามแถวเลยค่ะ ปลูกแทรกกลาง อยู่ในนี้ก็ประมาณเท่าไหร่เอิม สิบ สิบ กี่ต้นนะ สิบต้นได้หรือเปล่าไม่รู้ ประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะว่าโดนเครื่องตัดหญ้าตัดไปตายไปต้นนึง แล้วก็ปลูกอยู่ข้างนอกหน้าโรงเรือนใหญ่นั่นอีก สี่ห้าต้น ทางนั้นอ่ะ มันเป็นดินหินไง มันไม่ค่อยโต แต่ข้างในเนี่ยคือก่อนที่ว่าตอนที่เราจะปลูกฝรั่งหงเปาสือใช่ไหม เราเอาขี้ไก่แกบกับขี้วัวเนี่ยมาเทหมดเลยนะ มันก็เลยกลายเป็นดินดี แล้วเราก็ไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้าด้วยตรงเนี้ย นี่ก็ตัดอย่างเดียวตัดแล้วก็ โอ๊ย มันฟูมากอะดินอะ คือปลูกอะไรก็งามอะ ขนาดพริกขี้หนูตรงเนี้ย นี่ก็เป็นปีแล้วนะเนี่ย มันก็ไม่ตายสักทีทั้งเครื่องตัดหญ้าทั้งโดนอยู่ในป่าในดงเออเนาะ นี่เราก็จะมาอัปเดตให้ดูประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะรกๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราจะจ้างคนมารื้อออก เนี่ยเห็นไหม พอเขาเริ่มแบบ แบบมันวืบๆเลยนะ เอาจริง มันโตเร็วมากอะ่ะ คนอื่นว่าอาจจะว่าโตช้าต้นส้มหนึ่งปี แต่สำหรับเราเนี่ยโตเร็วมาก พอเราฝากเทวดาเลี้ยง เราก็ใส่ปุ๋ยเคมี เคมีบ้างสูตรเสมอนะ ก็แค่นั้น แล้วก็มีเอาขี้ไก่อัดเม็ดอะมาหว่าน อืม มาหว่านช่วย นานๆทีจะหว่าน ก็ประมาณนี้แหละค่ะ แต่ฝรั่งหงเปาสือนะโตเร็วมากเลย โตเร็วกว่าที่ทุ่งนา สวนที่ทุ่งนาอีก อันนี้ก็รกมาก เราก็ไม่ค่อยอยากจะเข้ามาหรอก แต่ว่าเราก็อยากอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูว่า เออ ที่สวนเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน เนี่ยดูสิ เออ ต้นเนี้ย ตอนแรกมันติดลูกไปแล้วนะ แล้วทีนี้ เอ่อ ฝนมันตกเยอะไง ลูกมันก็เลยแตก แตกแล้วก็เลย เราก็เด็ดทิ้งเลย คาดว่าเนี่ย ช่วงหน้าหนาวเนี่ย น่าจะปล่อย ปล่อยให้เขาออกดอกได้แล้ว ต้นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคงจะเก็บไว้ต้นนึงไม่เกินสิบลูกอะ่ะ เราก็กลัวเขาจะ เอ่อ ลำบากเกินไป เฮ้ย แมงเต่าทองอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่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  อันนี้เต่าทองนะ คือเราจะไม่ทำร้ายเขานะคะ เพราะว่าเขามากินเพี้ยกินอะไร นี่ไม่ใช่เต่าแตงนะ นี่คือเต่าทอง นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่า นี่คือ เอ่อ แมลงที่กำจัดไข่พวกเพี้ยอะไรได้ดีมาก ถ้าเป็นจุดอย่างเงี้ยอย่าไปฆ่ามันนะ นี่นะคะ เนี่ย อันนี้เราก็จะให้คนมาถอนอ่า ต้นฝรั่งออก เพราะว่ามันอยู่ใกล้ต้นส้มเกินไป ฝรั่งมันมาก่อน เราเอาส้มมาทีหลัง เราก็จะปลูกตามจุดตามจุดเงี้ย จะต้องเอาต้นส้ม เรามีต้นส้มเตรียมไว้จะมาปลูกเพิ่มอีกต้นหนึ่งประมาณตรงนี้มั้งที่เราตัดไปเนี่ย เออใช่ โอ้เดินข้ามไปไม่ได้แล้วหงเป่าสือ เขากินอาหารเก่งนะ กินปุ๋ยเก่งมากเลยฝรั่งหงเป่าสืออะก็โตไว เดี๋ยวเราต้องตัด เราก็จะไม่ถอนนะ ก็คือจะถอนต้นเฉพาะเอ่อที่มันติดต้นส้ม ไอ้ที่ห่างๆต้นส้มเราก็จะแบบว่าตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มให้มันเล็กๆลง เราจะไม่ให้มันโตอย่างนี้เพราะมันบังแดดต้นส้ม ต้นส้มมันจะไม่โต อ่าโอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ต่อไปนี้พยายามจะอัปเดตอะไรให้เพื่อนๆดูอยู่เรื่อยๆ แต่ตอนนี้คือ พยายามจะตัดหญ้าให้รอบบ้านไปก่อน เดี๋ยวว่างๆจะไปอัปเดตสวนทุ่งนา แต่ทุ่งนานะโอ้โหรกมากเลยนะ แต่ต้นไม้โตเยอะแล้ว นี่นี่รอบบ้านนี่ได้มองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะคะ มีพุทราพุทราอันนี้กอหญ้า นี่มะม่วง เออ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ